ลอกกระจก Samsung A สอง สอง ห้า จี ลูกค้าทำมือถือตกแตกมาครับแล้วมาเปลี่ยนจอกับทางร้านนะครับ นี้ทางร้านนะครับก็เลยแนะนำนะครับ จอลูกค้าใช้งานได้อยู่นะครับถ้าอยากได้จอแท้นะครับในราคาไม่แพงนะครับ แนะนำนะครับต้องลอกกระจกหน้าจอครับเพราะการลอกกระจกหน้าจอนะครับคุณจะได้จอแท้ตัวเดิมนะครับในราคาประหยัดนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนจอของคุณนะครับเปลี่ยนแค่กระจกชั้นนอกนะครับที่มันแตกเกิดความเสียหายนะครับเราจะใช้ลวดลอกนะครับ ศูนย์จุดสองแปด ในการดึงตัวกระจกเก่าออกนะครับที่ร้าวนะครับ แล้วเราทำความสะอาดหน้าจอนะพอทำความสะอาดหน้าจอเสร็จครับเราก็เปิดเครื่อง test ระบบอีกทีครับโดยที่เป็นจอเปล่าไม่มีกระจกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอากระจกตัวใหม่ครับวางเข้าไปกับที่ตัวจอเลยครับแล้วเข้าเครื่องปั๊มหน้าจอครับพอปั๊มเสร็จนะครับจะเกิดฟองอากาศเล็กน้อยครับเราไปเข้าเครื่องอัดอากาศ Bubble Remove ต่อนะครับออกมานะครับเป็นจอใหม่นะครับและขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะวางกาวที่ตัวเฟรมนะครับเพื่อเอาจอเข้ามาประกบใส่นะครับพอวางจอใส่เสร็จครับเราก็ใส่ฝาหลังครับซีลกาวกลับให้เหมือนเดิมนะครับและติดฟิล์มไฮโดรเจลด้วยครับตัวนี้เป็นฟิล์มไฮโดรเจลแบบด้านนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่อง test งานส่งงานกลับคืนลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดี ลอกกระจก Samsung A สอง สอง ห้า จี ลูกค้าทำมือถือตกแตกมาครับแล้วมาเปลี่ยนจอกับทางร้านนะครับ นี้ทางร้านนะครับก็เลยแนะนำนะครับ จอลูกค้าใช้งานได้อยู่นะครับถ้าอยากได้จอแท้นะครับในราคาไม่แพงนะครับ แนะนำนะครับต้องลอกกระจกหน้าจอครับเพราะการลอกกระจกหน้าจอนะครับคุณจะได้จอแท้ตัวเดิมนะครับในราคาประหยัดนะครับ เราไม่ได้เปลี่ยนจอของคุณนะครับเปลี่ยนแค่กระจกชั้นนอกนะครับที่มันแตกเกิดความเสียหายนะครับเราจะใช้ลวดลอกนะครับ ศูนย์จุดสองแปด ในการดึงตัวกระจกเก่าออกนะครับที่ร้าวนะครับ แล้วเราทำความสะอาดหน้าจอนะพอทำความสะอาดหน้าจอเสร็จครับเราก็เปิดเครื่อง test ระบบอีกทีครับโดยที่เป็นจอเปล่าไม่มีกระจกนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็เอากระจกตัวใหม่ครับวางเข้าไปกับที่ตัวจอเลยครับแล้วเข้าเครื่องปั๊มหน้าจอครับพอปั๊มเสร็จนะครับจะเกิดฟองอากาศเล็กน้อยครับเราไปเข้าเครื่องอัดอากาศ Bubble Remove ต่อนะครับออกมานะครับเป็นจอใหม่นะครับและขั้นตอนนี้นะครับเราก็จะวางกาวที่ตัวเฟรมนะครับเพื่อเอาจอเข้ามาประกบใส่นะครับพอวางจอใส่เสร็จครับเราก็ใส่ฝาหลังครับซีลกาวกลับให้เหมือนเดิมนะครับและติดฟิล์มไฮโดรเจลด้วยครับตัวนี้เป็นฟิล์มไฮโดรเจลแบบด้านนะครับ แล้วก็ประกอบเครื่อง test งานส่งงานกลับคืนลูกค้านะครับ ฝากกดติดตามกดหัวใจด้วยนะครับ สวัสดี